ขอบคุณพระเจ้าค่ะสำหรับ ของขวัญวันคริสต์มาสได้มามากมายเลย อันนี้เป็น รางวัลพิเศษหางบัตรรางวัลใหญ่นะคะ หางบัตรเชิญของโบสถ์ อันนี้ก็เป็นรางวัลพิเศษเนี่ยชุดกาแฟของอเมซอนทั้งชุดเลยอันนี้สุดยอดเลยนะคะเนี่ย เนี่ยรางวัลได้มาเยอะเลยกล่องใหญ่ๆนะอันนี้เดี๋ยวจะแกะอันนี้ของตัวเองมันเป็นรางวัลส่วนตัวค่ะเนาะ รางวัลส่วนตัวอะไรเนาะตื่นเต้นตื่นเต้น อะไรเนาะ อะไรเนาะ แต่แต่แต่แล้วโอ้ยดีเหมือนกันเนอะแก้วกาแฟแบบมีหู <laughs> ขอบคุณพระเจ้าค่ะอ้าว เป็นแก้ว ใส่น้ำผลไม้ใส่น้ำที่มีฝาแล้วก็มีหูด้วย ก็ถูกใจเนอะ มาคู่กับอันนี้เลยนี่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 ไปคู่กับอันนี้เลย <laughs> โอเคค่ะสุดยอดขอบคุณพระเจ้าทุกกรณี